สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ adisornfamily นะครับ แล้วก็ขอบใจเด้อ Official นะครับ แล้วก็ช่องนุกกี้แฟมิลี่นะครับ วันนี้เรามาดูงานคุณลุงศรีนะครับ รู้สึกว่าจะมาพร้อมสายฝนนะ ช่วงบ่ายนะครับ งานที่ต้องอาศัยการเทปูนนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ฝนตกมาแล้วนะครับพี่น้อง เอายังไงดีนะครับ เกิดฝนตกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ฝนตกสิได้เทอยู่บ่ลุงศรี
ว่าฝนเซาแล้วครับ
มันจะเทเสียเปล่าเนาะ
ครับ
พอดีมันสิไปกองอยู่ข้างล่าง สิเฮ็ดงานบ่แล้วนะครับพี่ๆ นะ ฝนตกมาพอดีนะครับ กำลังจะผสมปูนนะครับ ช่างซ่อนผสมปูนอยู่ เหลือแต่ลงหินนะครับ แต่ว่าด้วยสภาพอากาศแบบนี้ไม่เหมาะกับการเทนะครับ เพราะว่ามันจะไปกองอยู่ข้างล่างนะครับ มันจะเสียทิ้งเฉยๆ นะครับ เพราะว่าปูนมันโดนน้ำแล้วมันจะร่อนนะฮะ พูดง่ายๆ นะ ภาษาบ้านๆ นะ มันจะร่อน มันจะไม่แน่นนะฮะ นะ เอาเลยบ่ มันมาบางๆ นะครับ ถ้าเราสังเกตเห็น คือตก ตกไม่แรงนะครับ แต่ว่าเหมือนไปปรอยมา แต่ว่าตกทั่วบริเวณเลยนะครับ เอ๊ะ ทางนี้ทำไมเสียงดังแท้ช่างซ่อน
เออ มาแล้ว
อุ้ย ทางนี้มาแรงมากครับ โอ้ เสียงฝนมาแรงมากครับ ไม่เคยได้ยินเสียงขนาดนี้ แสดงว่าวันนี้น่าจะตกหนักเด้อทางนี้นะครับ ทางฝั่งบ้านผมด้วยเหรอครับ ทางนี้ <laughs> ทางกลับนี่ โอ้ สงสัยช่างซ่อนสิได้ไปก้านกบก้านเขียดแล้วครับมื้อนี้
โอ้ย กลับเมือเอาโมเบสเลย
เป็นฤดูทำนาแล้วก็ฤดูทำมาหากินนะครับ กบเขียดนะครับ ตามท้องทุ่งนานะฮะ โอ้ย ต่อไปสิได้กิน หาอัน พาพี่หนูนาแก่ลูกกบแล้วเนาะ บาดนี้เนาะ
ลุงศรีได้ตังค์ 300 ขายเขียด
โอ้โห
เขียดน้อย
เขียดน้อย
เว้ย น้อยเด้ อันนี้โป้ง
<laughs> เขียดไม่น้อยแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นนะฮะ ทำนิ้วโป้งนะครับ
เหลือกินแล้วขาย
เหลือกินก็ขายนะครับ
เอาให้คนบ้างเด้
แม่นอยู่ครับ ว่าถ้าหลายกัน อันตรงบ้านห้วยหวด ผมเห็นมีอันร้านค้าข้างถนนเอาไปฝากเพิ่นขายได้บ่ <laughs> ตามซุ้มตามซุ้มอะนะ
ครับ
ตรงบ้านห้วยหวดจะมีซุ้มกับข้าวนะครับ เขาขายของตามข้างถนน
เวียนซื้อของนะบ่
น่าจะเป็นซุ้มเป็นซุ้มอยู่ เออ ถ้ามีเยอะเราก็แบ่งขาย
แม่ ลูกคนที่ว่าพี่นาไปซื้ออาหารด้วย
ครับ
ซื้อกล้วยมานั่นน่ะ ลูกเขาเป็นนักร้องของวงเดอะเคสนะ
อ๋อ เป็นนักร้องวงเดอะเคส
ใช่
เอ้า เป็นคนสกลเหรอ
นี่คนบ้านห้วยหวด ลูกป้าอ้วน ยายอ้วนนี่แหละ
นะ มาลุ้นช่างซ่อนจะเอายังไงกับปูนอันนี้ มันได้ผสมแล้วนะครับ มันจำเป็นต้องเทนะครับ ถ้าไม่เทมันจะแข็งคากระบะนะครับ ถ้าได้เฮ็ดแล้วก็สงสัยจะได้ลุยนะ เบิ่งทรงแล้วนะ กระบะหนึ่ง
โอ้ มันอ้อม แต่มันจะมาฝั่งนี้แล้ว
เอา เอา ใบตาล เอา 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 ใบตาล เธอจะมามุดขาอยู่ เธอจะมามุดขา ดู ดูครับ ดู มาเกี้ยวอยู่นี่แหละ เอ้า นั่น น่ะ ดูครับ ดู ดูใบตาล ใบตาลจะเป็นแบบนี้แหละครับ จะชอบหยอกนะครับ ก็นี่นะครับ มาดู น่าจะได้หลายล็อกอยู่นะครับ นะ ก็มาดูฝีมือลุงศรีกันนะครับ อาจสิได้เอาแผ่นไม้ปกเอาครับ ว่าง่ายๆนะครับ ถ้ามันตกอะ โอ้ย บ่เอื้อสังกะสีพุ่น <laughs> หลังห้องน้ำช่างซ่อน เออ
พื้นมันก็จิกร้อยแล้วครับ
ถ้าตกแฮงก็เอาสังกะสีบังเอาครับ นี่ก็ฝนตกปรอยๆ นะครับท่านนะ เสียงฟ้าก็เริ่มร้องนะฮะ ดีแต่เราไม่ได้ไลฟ์นะพี่ๆ เราทำคลิปเอานะฮะ เสียงฝนตกฟ้าร้องไม่เหมาะกับการไลฟ์สดนะ ทำคลิปเอา ก็วันนี้เรานี่แหละครับ มาอัปเดตในช่วงบ่ายนะครับ สังเกตฝนตกปอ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 กนะครับ สังกะสี พี่หนูนา ข้าวเที่ยงเหรอครับพี่ ป๊าด กินข้าวเที่ยงนะครับ
ข้าวบ่ายครับ
กินข้าวบ่ายนะครับ ประมาณบ่าย 2 นะ <laughs> ประมาณบ่าย 2
เช้านี่เพิ่นอยากกินพี่เด้
โอ้
แกงเห็ด
แกงเห็ด ปีนี้น่าจะยังไม่ได้กินแกงเห็ดนะฮะ เดี๋ยวค่อยมีเวลาค่อยไปตลาดนะ หาแกงเห็ด เห็ดขม เห็ดอยู่ ช่วงนี้หน้าเห็ดออกนะครับ แกงเห็ด
โอ้ย อึ่งลง
อึ่งลง ดูใบตาลเรียกร้องความสนใจมากครับ เสียงดัง นะ ก็นี่แหละครับ ฝากส่งเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ คอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ นะ อัปเดตงานนะครับ ที่บ้านห้วยหวดนะครับ ตอนนี้ก็ครับ ต้องได้ช่วยกันนะ นู่นนะฮะ ลุงปานไปรอเตรียมเทแล้วนะครับ มาดูว่าจะได้กี่ล็อกนะครับ นะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กันก็นี่ครับ ตักส่งไปนะครับ
โย่ จะเป็นรูปปั้นบ่
รูปปั้นแมว
สองหัว
ก็ขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ